โอ้ แบงค์ยี่สิบไม่มีเลยแทงตาละสองร้อยสามร้อยได้ไหมนี่
ได้
เต็งได้เท่าไหร่นี่เต็งได้เท่าไหร่ยามือ
เองไม่เท่าไหร่
รินได้ไหมนี่รินได้
ได้ได้ครับได้
อ่ารินก่อนนะผมไม่เซียนริน
แบงกี้มีไหมนี่
ไม่มีเลยแทงร้อยนี่ละ เขย่าแบบนี้ อ่ะ
อ่ะลองดูก่อน
เต็งต่ำ
อันนั้นอันนั้นหนักหนักหนักคนละครึ่งเลยก็ได้คนละครึ่งเลยก็ได้
อ่ะ
อย่างละห้าสิบ
เอา
โอเค
แป๊บนึงนะ อ่ะโอเคไปดู
พี่อ่านสามเอี่ยวนั่นเนี่ย
เออดูก่อน
จะมือไม่ต้องลุ้นหรอกลูกค้าก็ลุ้นกันเอง
โอ้โหห้าห้า
สามจริงๆโอ้โ
ห้า
สาม
ห
สามจะมือกินหมดเลยนะครับ
กินเรียบเลย
นี่จะมือกินหมด
โอ้โหแน่นอนจริงๆเว้ย
โอ้พวกงัดสามมานะนะ หมดก่อนเลิกก่อนหรอวะ
อืม อ๋อใส่นี่เลย เฮ้ย
นี่แหละนี่แหละ
เออ
นี่แหละนี่แหละ
ไป
นี่แหละ ถ้าไม่มีสามนี่กับห้านี่ กักร้อยหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้
อ่า
อันนี้ตัวห้าสิบบาท
อ่า
อืม
เอาอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า
อ่ะเปิด
เต็งห้า
อืม
เต็งสามต้นห้าสามชอบเมื่อกี้
ครับ
จะมือจะหนีไปไหน
โอเคอันนี้ห้าห้าใช่ไหม
อืมห้าห้า
เต็งห้าต้นห้าสาม
ไอเต็งสามต้นห้าสาม
เต็งสามต้นห้าสามห้าสามโอเคครับ
อ่าดู
ผมอ่านแล้วป๋างัดห้ามาสองตัว ห้าอยู่ไหนวะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่มี
เอ๊ะเจ้ามือกินหมดนะครับเนี่ย
โอ้โหแน่นอนเลยอ่าไปจัดไป
หกสี่สอง
โอ้โห้
โอ เจียเจียเจีย
อืมสองตาสามเปิดคนละเรื่องเลย ลูกกี่หุ่นนี่หกใช่ไหม
ไม่ใช่หก ใหญ่กว่าหกหน
เนียนเนียนเนียน
หกหกหก มันมีสี่กับหก
อืม
อืม
เอาตามสูตรนี่เหรอวะ
หกสูงว่ะ
<laughs> จริงจริงจริงๆด้วย พี่ว่าสูงนะเนี่ย
มา
พี่ก็ว่าสูงนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย
เต็งหกหกสูง
อันนี้ป๋างงไหม อันแรกกันไหนก็ได้แรก
เออแรกแรกแรก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
อันนี้ของ ของน้อง เอาฝืนแล้วกัน ฝืนนะ
ฝืนไปไหนฝืนไปไหน
ฝืน
ลงล่าง
ฝืนไปไหน
เดี๋ยว ยักได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้
อ่ากินหกตาม
แต่จ่ายด้วยนะ
ตามเบียร์
เอา
ตามสาม
เอากลับขึ้นไปอยู่นี่เลย
สี่หกหกสูงห้าหกหกสูง
นี่เลยไม่หกสี่หกห้าอันนี้เตะลงมา
ตีลงให้
อ่าไป
โอเค
โอเค
อ่าลุ้นนะให้นะเดี๋ยว
เปิด
ครับเปิด
ริมก่อน มือจะแน่ไปจากไหนวะ ฝืนนะชอบหกแต่ฝืนนะเผื่อมันสลับเอี่ยวมา
น่าจะเป็นเอี่ยวนะ
สองสามสี่
โอ้โหสองสามสี่
แน่ โดนต่ำสาม
เออ
สี่ร้อย
ต่ำเอี่ยวจิน
สี่ร้อย
สี่ร้อยหกร้อยหกร้อย
แล้วจ่ายหกร้อย
โอเค หกร้อย อ่ะมา
ว่าแล้วฝืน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 
อ่ะถอนมา
ดูครับ
ถอน
ร้อยเดียวเองเมื่อกี้ให้มาหาร้อย
ให้ไปห้าร้อยก็ให้อีกห้าร้อยเนี่ยถอนมาสี่
กักหกต่ำนะเขาเขาคืนทุนเขานะ
มันไม่มี
กักเท่าไหร่สองร้อย
เอามาร้อยหนึ่งก็ถูกแล้วไงเมื่อกี้ให้มาแล้วห้าร้อยเออหกร้อยจะจ่ายอีกอะไรล่ะคนนี้
อ่า
โอ้โหสองสามสี่
นี่
อะไรให้ลิ้นหน่อยนะทีนี้ อื
อ
มยังเดาทางไม่
เยอะเยอะ
ื
ถูกเลย
ม อันเท่าไหร่นะก็อยากจะทุ่ม
เ
นี่เอาเอาลงลงทุนห้าร้อยลงทุนห้าร้อย
ลงลงตรงนี้อ่า เต็งลงเอ เต็งสูง
มา
เอ้าสามสี่ห้าเนาะดีไม่ดีห้าห้าสี่
นี่
กักสามสูง
สี่ดำ
กักสี่ต่ำโอเค
ใช่
สี่ต่ำสี่ต่ำต่ำเอี่ยวเต็งต่ำ
อ้าวเปิด
อันนั้นห้าสี่สี่ห้าอ้าว
เอ้าขอยักตาหนึ่งขอยักตาหนึ่ง
ได้ มา
สามไม่เอาค่าเอี่ยว
ห้าเอี่ยว
อืม
Hilo นี้สี่ห้าสาม รถยาวสามสี่ห้า
โอเคเอาเปิดเลย
สามสี่ห้าดู
อ๋อดู
ยังไง Hilo สี่ไม่โดด
ไฮโลชอบห้าผมชอบห้าสองนะ
สี่ไม่โดดป๋า
เจ้ามือชอบห้าสองลูกนี่บอกเลย
สี่ไม่โดดครับสี่ไม่โดดสิบเอ็ด
โอ้โหหกสี่เอียว
หกสี่เอี่ยวนี่เจ้ามืออันนี้กักสี่ต่ำคืนทุนนะ
อืมอ่ะผมซ่อมไปสองร้อย
อ่าอันนี้คืนทุน
นี่ผมซ่อมไป
อ่าอันนี้ต่ำสามกินสามสี่ห้า
กิน
กินติงสี่โดน
โดน
ติงสี่โดนสองร้อยครับ
จ่ายเลย ไป
โอ้โหว่าสี่ไม่โดด
สองร้อยโอเคครับ
โอ้โหไม่น่าหนี
โอ้โห ขยันไม่แทงน้อยจัง
ผมก็ว่ามันมีอยู่
สี่อยู่
เฮ้ยผมได้กินนี่มาโอ้โห
อ้าว
มันจะอย่ามั่วเดี๋ยวโห นี่ลงนี่ไง โอ้โหเนียนเนียนทำเนียน
เอา
ต้องดู อันนี้จะเราโอ้โหทำเนียนเลย อืมดอกนี้เต็มจอกเลย
เมื่อกี้ อ่ะ
ไม่อยู่แล้วตอนนี้
Hilo ลูกลูกลูกหนักเลย
เอา อืม
วัดดวงไป
เต้นจอก
เจ้าอ้าวอ้าวอ้าว
ใส่นี่เลยมา
โอ้โห
วัดนี่เลยวัดหน้านี้
ชอบ
ชอบสิ
กักห้าต่ำ
นี่เลยต่ำสองต่ำสามมา
ชอบ
อ่ะไป
โอ้เซ็งเซ็งมากเซ็งมากห้าต่ำเหรอ
อืม
ขาดขาดเลย อืม
อะไรนะ
กักหกสี่
จากหกสี่
เอาเปิด
เดี๋ยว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 จะจะเหมาให้เจ้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าเปิด
เอาได้
สองต่ำสามมีแน่แต่สองไม่มีสองกับห้าไม่มี มาตดสี่
วัดดวงกันไป
แน่สี่สูงเลยเอ้าล่วง
เอาไป
ป๋าต้นที่สูงเลย
เอาไว้ทำไมตัวนี้
ชอบหกสี่สาม
โอเคนั่นไม่เป็นไรเอาไว้ยืนไว้ใบหนึ่งก็ได้
เอาเอาโอเคไปเปิดดู ดู
ชอบหกสี่สามอุ้ย
โอ้โ
โอ้
สี่ห้าหก
หจริงๆด้วยเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวนะอันนี้ผมกินนี่นะ
กินไปเลย
อันนี้สี่สูงเนี่ย จ่ายกี่ร้อย
สามสามเท่าครับ
สามเท่าสามร้อยนะ
ครับ
อันนี้จ่ายเป็นแผลนะอันนี้สามร้อย
เพราะว่าที่บ้านผม
อืม
ครับที่บ้านเขาเล่น
อันนี้กักหกสี่
กินเต็มได้เต็มได้เต็ม
สองร้อย
ได้เต็มในสองร้อย
อืม
ในสองร้อยนี่ต้นหกสี่ได้ห้าร้อยนะครับ
ครับโอ้โหจะเล่น
โอเค
อันนี้นี่ผมซ่อมไปแค่
สี่ห้าหกอยู่แล้ว
อันนี้อากักห้าต่ำคืนทุน
ไม่ไม่ผมซ่อมเพราะว่าเขาเต็ง
ซ่อมมาสองร้อยสองร้อยซ่อมสองร้อย
ใครยาใคร
ผมซ่อมสองร้อยผมไม่เอา
ว่าแล้วสีมันไม่โดด
โอ้โหตายอย่างเดียวเลยทีนี้
เดี๋ยวขอเวลาที่ลูกหน่อยนะ
อืมโอเคได้
อ่าอ่าโอเค
โอ้เขย่าดีเนาะ ยังเดาไม่ถูกเลย
ดูครับ
เอา
อืม
วัดใจกันหน่อย
เดี๋ยวขอดินนะนะ
อัน
ได้ครับ
เต็งสี่อันเท่าไหร่ป๋า
อันเท่าไหร่ครับ
เต็งสี่ สัก สักสี่ร้อยห้าร้อย
คนคนละสองร้อยคนละสองร้อย
ได้ได้สักสี่ร้อยอ่าการนี้ละ
คนละสองร้อยครับ
เอาด้วยเอาด้วยโอ้โหผมยังเดาไม่ถูกเลยนะนี่ มา เอาคืนดิเออมาพอแค่นี้ลงทุนแค่นี้เดี๋ยวเยอะแล้ว
ก็เต็งได้
ห้าไม่มี หกหกสี่ Hilo เนี่ย สี่สี่หกเนี่ยอ่าเนี่ย
เออ
อ่ะ
ไปออกมาห้าห้าสี่
ไม่ใช่วันทูคอ
อืม สี่สี่หก
วันทูคอ
เอา
เชื่อพี่
เกีย
เปิด
ดิสี่สี่หก
วันทูคอ
เป
Hilo เนี่ยิ
ด
หนึ่งสองสาม
สี่สามเอี่ยวโอ้โหถูกเต็งอย่างเดียว
หนึ่งสองสามอันนี้โดนสี่ตัวเดียวนะครับ
สี่สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยสี่ร้อยคนละสองร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อยทอนอ่าไม่ต้องทอนนะครับคนละสอง
โอ้โห
โอเคมา
จ่ายคนละสองโอเค
อืม
อืม
ฉลองปีใหม่ยันวางครับยันวางครับ
อ่า
สี่หน้าไม่น่าอยู่
โอ้ยถ้าป๋าอั้นเป็นพันผมทุ่มทีเดียวเลยนะ กลับบ้านเลยนะ
อ่าดูครับ อ่า
อืม
อืม แรงจังแรงจัง
น้องลาลงสิ ขอคิดแป๊บหนึ่ง
ยัง มาตาเดียวครับ
ยังอยู่สี่สี่ลูกแกหนักแล้วมือสั่นแล้วแกมือแกสั่นแล้ว
อ่า
มือแกสั่นแล้วสี่เมื่อกี้สี่เตลิด
เนี่ย มันหกสี่สามหกสี่สอง
ไม่ หกสี่ไม่มี สี่สามเอี่ยว
ประมาณนี้
ต้นสี่สอง
เอาไปสี่ต่ำ เอาไปสามต่ำ
จำด้วยนะจำด้วยนะ
อันนี้นะสี่หกหก
โอเค
สี่สี่หกหกสูงแล้วก็เต็งหก
เต็งหก
เต็งหกไม่มี Hilo นี่สี่ตัวเดียว
ดูได้ไงยังไม่เห็นมองทะลุถ้วยไงเอาเปิด
มีหกมีหก
โอ้โหไม่เซียนไม่เซียนจริงอ่ะ
ลุ้นนะครับ
เขาไม่เรียก คนปัดตูดหรอกนะถ้าสีไม่มีอ่ะ
หกห้าสามมาถูกหกสูงเต็งหก
อันนี้กินหมดนะ
กิน
กินหมด
อันนี้กินหมดนะ
เลยครับ
เอาซ่อมผมมาทีนี้
อันนั้น เต็งหกเท่าไหร่
เต็งหกสองร้อย
เต็งสองร้อยได้เป็นสี่
อ่า
สี่อันนี้ร้อยหนึ่งเป็น
หกสูง
เจ็ดเป็นเจ็ดเป็นเจ็ด
เจ็ดร้อยมา
โอ้
เจ็ดร้อย
อันนี้ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยหวานหวาน
อ่า โอเค
อืม
โอ้โหถูกมาทีเดียวกูหมดตูด
เจี๊ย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  เจี๊ยเจี๊ยโอ้โอ้หก ห้าหกสาม
อุ้ยป๋าผมมาอ่านสี่ตัวเดียวเองนะเนี่ยโอ้โหเนียนเนียน
อ๋อ
อืมงัดหามาแล้วงัดหามาแล้ว
วัดวัดกันใหม่ลูกนี่วัดกันใหม่ เจี๊ยเจี๊ย
ข้างๆนี่งัดหามาแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ได้งัด
สองสามสี่นี่มั้งอยู่สเตทนี่แหละ เอาเลขหน่อย เก้า
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
กัก งัดห้ามามันมาสามสองนี่กักสามสองไป
Hilo ไม่มีสองตั้งแต่เล่นมามีสองที่ไหน
อืม
นี่มันมีห้าหกห้าอยู่เนี่ย
แล้วแต่ความคิดไม่ตรงเดี๋ยว
เอามามามาเอามามา
จับไฟนะ
โอ้กัดสามสองคาสองนะน่าเกลียดมาก
อืม
เต็งเลย ลดหกสามอยู่ไหนวะ
เนี่ย
ชอบหกตัวเดียวอ่ะเปิด
อ่ะ ดู
อ้าวใครจะลุ้นลุ้นได้
อ่ะ เจียเจียเจีย
ห้า
สีเอียว
สี่เอียวข้อหกสุดท้ายหกจริงๆ
หกโอ้โห หกยัดรู
โอ้
อันนี้กินหกสูงนะ
ข้างใน
หกสูงกินห้าหกกิน
โอ้ ยเอ้ยกูว่าแล้วหกตัวเดียว
อันนี้กิน
เกลี้ยงเลยหกหก
อันนี้กินจ่ายเต็งนะครับตัวเดียว
สองร้อยครับ
อันนี้มีสองร้อยนะครับอ่า
โอ้โหเห็นสีกับเอียวแล้ว
จ่ายสองร้อยนะครับ
กูว่าแล้วหก
หกอยู่ไส้ใน
กูตายกูขาดทุน
งามไส้สิบเอ็ด Hilo
เจ๊ยเจ๊ยโอ้
หาเงินง่ายเนาะ
ไปแบบสวยงาม ไอ้โลหกสี่เหี่ยวหนีหก กินต่ำไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกหนีได้หนีไป
อ้าว
นี
อื่ มมาตัวเดิมอีกแล้ว
จริงๆด้วย
ปั๊บปั๊บ
ตะแคงปุ๊บสี่ไม่สี่มันไม่ได้คว่ำนะสี่ไม่ได้คว่ำเลย ก็อันสองร้อยอันคนละสองร้อยถ้ามึงไม่ได้มึงไม่แทงพี่แทงสี่ร้อยคนเดียวนะ
ได้ให้เป็น
อืม
เจี๊ยเจี๊ยสี่เนี่ยหกสี่
ห้าสาม
อ่ะงั้นพี่ใส่สี่ร้อยคนเดียวเลย
โอ้ห้าสามกลางห้าสามเอาไป
กักห้าสามเหรอ
อืม
เอาไปห้าสี่
อ่า
กักห้าสี่ ห้าสามมาห้าสี่
แล้วก็ไปสี่หก
สี่หกหนึ่งร้อย หกสูงอ้าว
รวมให้เลย
อ่า
หนีหกตัวเดียว
กัก กักห้าสามโต๊ดห้าสามนะ
รถ
หนีหกตัวเดียว
อ่าไปเปิด
นี่หกที่ไหนบา
ดูซิมาจะเต็มเครื่องหรือเปล่า
แต่ผมมั่นใจมีห้ากับสองอ่ะ
เลอจะมือมั่นใจขนาดฟัดเองยังไม่เดาไม่ถูกเลย Hilo มันสี่หกอยู่แล้ว
มา
สอง
ห้า
สองหก
โอ้ยหกจริงๆ
สองสองหกสี่
เกลี้ยงตับ
กินหมดเลย
แต้มหกสูงกินนะครับ
เลย เกลี้ยงหมดเลยโอ้โห
อ่ากินนะครับกัก
โอ้ยเห็น
กินขนาดก้างยังไม่ถูก
โอ้โหสุดยอด
เห็นหกสองเลยห้ามาเขาก็ยังได้เลยสี่ไม่มี
แม่ อย่างนี้ก็หมดสิครับ
สองขึ้นสองเมตรเลยนะ มาดูนะครับ
จะมือเขย่าดีอะ เรานี่มันเสียงวิจารณ์จริงๆเนาะ สี่ไม่มีแล้วว่ะเขย่าแรงนะสองเพิ่งมาเมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่าสองไม่มีสองไม่มี ป้าป้ารบรบกวนผมขอโทรศัพท์หน่อยครับ
เอากระเป๋าตังค์มาเก็บไว้เนี่ย อ้าว
บอลก็แทง Hilo ก็เล่น
เจี๊ยะเจี๊ยะ
เอา
โอ้โห
เอาสองมา
แทงบอลแทงบอลเวียดนามไม่ทัน
มา เต็งเลยสองเนี่ยมั้งตามหลังมันนี่แหละ
กักสองสามเฮ้ย
โต๊ดเอ้ยเต็ง
กักอันนั้นกักเหรอ
เต็ง
หรือเต็ง
เต็ง
เต็ง
เต็งเต็งอะไร
เต็ง เต็งสอง
เต็งสอง
เฮ้ยเต็งเต็งต่ำไม่ดีกว่าเหรอน้องหลา
แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ
มีสองก็ต้องมีต่ำสิเฮ้ย
สองไหลลงต่ำ
เอาลงทุนให้หน่อยป๋าเอาลงทุนยิงแดงแล้วกันผมไม่ผมไม่ชอบสอง
ห้าสองสองนะทำไง
เปิดจะถูกสักตาไหมเนี่ย
ห้าสองสองห้าสองสองผมก็เสียดอก
มันเป็นไปได้ อ่า
ตั้งสี่
สองมาแล้วสี่สองห่กนั่นสองไม่ต่ำเห็นไหม
ตั้งสี กูว่าแล้ว
หกสี่สองถูกเต็งสองอ่า
อันนี้กิน
โอ้
กิน
สองสองต่ำเอียวสี่ต่ำ
กินหมดกินหมด แต่จ่ายผมมานี่
เห็นนะ
สี่สองไม่น่ามีหกมาเลย
สี่สอง
อ๋อแรกแรกแรกให้ห้าร้อย
เอา
อ่าไปเคลียร์เต็งสอง
อ่าสี่ร้อยเอ
กูละเซ็งกูละเซ็ง
อให้ได้หน่อยสิ โอเค
ที เอ็น ที สองศูนย์นะเว้ยมัวแต่ดูบอลนะไม่ได้สนใจ
ดูนะครับดูนะครับ
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
Hilo มันหนีไหมหกสองจริงๆมันเป็นไปได้
โอ้โหไปตั้งสี่แล้วป่าน่าจะสี่สองก็ต่ำแล้ว
อ้าว
อืม
เจี๊ยเจี๊ย
ตอนนั้นขยะนี้มันออกหกสี่เอี่ยว นี่เลยจำได้แล้ว เออ
อืม
มา มันจะเต็มเต็มหรือเปล่า เปิดนี้ดูดิ
เอาหนีสี่
เต็งสี่โต๊ดสี่ต่ำโต๊ดสามต่ำ
สามสี่ต่ำ
อืม
เต็งกี่ร้อย
นี่แหละมันไม่มีแบงค์ยี่สิบคนละสองร้อยมั้ง
เต็งอยู่สี่ โอเคอันนี้เต็งหก
สี่ร้อย
ครับผมไม่ยักหรอกตาเนี้ย
นั่นสี่เอี่ยวใช่ไหม
ใช่
สี่เอียว
อ๋อครับโอเค
อ่ะผมเต็งต่ำแล้วกันปลดต่อ
อ่าโอเคเอา
เปิดมา เปิดมาสี่กับเอี่ยวหกในไส้ในอ่ะ
ลุ้นเอา
โอ้ยสี่สามเอียวจะมือไม่มีที่จับคนแล้ว
เจี๊ยเจี๊ย
เปิด
นะครับลุ้นก่อนนะครับตานี้ลงหนักนะครับ
หกหก
หกหกขอหกอีกดอกสิ่หก
หก สี ดอกหนึ่งหกสี่เต็มเครื่
โอ้
โอ้โหโดน
อง
ย
สองตัว
โดนเต็ม
ต่ำ
เต็งสี่โดนนี่กิน
เครื่องหกหกสี่เป็นไง
อันนี้ผมจับเอาเองนะครับ
กิน กินอันนี้สี่เอี่ยวเดี๋ยวจ่ายเป็นแผนนะครับ
เกือบมาเกือบมาหกสี่เอียว
ครับ
อ่า
เกือบมาหกสี่เอียว เกือบ
เดี๋ยวผมจะจ่ายทีเดียวเลย
จำได้แล้ว สูตรนี้จำได้แล้ว
อันนี้ห้าร้อย
มา
อ่าง่ายง่ายง่ายๆ
อันนี้ห้า
จำได้แล้ว
ครับ
ร้อย
จำได้
ผมไม่จับอยู่
อัน
แล้ว
แล้ว
นี้เต็งหกสองร้อย
ได้สองเม็ดด้วย
สองเม็ดสี่ร้อยทอนร้อยหนึ่ง
ได้เห็นไหม
อันนี้เต็งสี่
เต็งสี่
เต็มเต็ม
สี่ร้อย
สี่ร้อย
เต็มเต็ม
เม็ดเดียวนะครับ
ดอกนี้ เจ้ามืออวม
สี่ร้อยนะครับ
อ่า
โอเค
โอเค เจี๊ยเจี๊ย
ว่าแล้วทุ่มสักแล้ว